ครับตอนนี้เราอยู่ในรถ Toyota Fortunerlegender นะครับ คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งเป็นลำโพงตรงรุ่น MBQ กับทางร้านนะครับ พร้อมกับอัปเกรดนี่ฮะ กล่อง ARES CarPlayTouch นะครับ เปลี่ยนจอเดิมๆของคุณนะครับ ให้กลายเป็นระบบ Android เพียงเสียบ USB เส้นเดียวนะฮะ วิธีใช้นะครับ พอเราเสียบปุ๊บเรากดเข้าไปที่ Apple CarPlay ระบบจอเดิมนะฮะ ก็จะกลายเป็น Android ทันทีนะครับ นี่นะครับ อยากได้แอปอะไรนะครับ สามารถโหลดได้จากตัว Play Store ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะฮะ Netflix นะครับ หรือว่าแอปทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับ นี่นะฮะ เราเล่นให้ดูกันแบบสดๆ อันนี้เป็น Google Play Store นะครับ นี่ทีนี้นะครับ เราลองไปเล่นในส่วนของแอป YouTube นี่ฮะ มี Google Chrome มีหลากหลายแอปนะครับ นี่ Netflix ก็มีนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ยังเล่นไฟล์ USB ผ่านตัวกล่องได้ด้วยนะครับ นี่เสียบ USB เข้าไปตรงนี้นะฮะ เล่นได้ถึง 4K เลยนะครับ ภาพ แล้วก็เรากดเข้าที่ YouTube ครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะฮะ นี่ครับ อันนี้ใช้จอเดิมของรถนะฮะ เสียงดีมากนะครับ
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้
นี่ครับ
ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี
มีความ เสียงนิ่มเพราะนะฮะ
ฉันไม่เป็นไร
นี่ อันนี้ YouTube นะครับ นี่เล่นให้ดูสดๆร้อนๆนะครับ นี่แบบนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ หากใครนะฮะสนใจติดตั้งกล่อง ARES CarPlayTouch นะครับ หรือว่าติดตั้งลำโพงตรงรุ่น MBQ นะครับ สามารถติดต่อที่ร้าน JSPro นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ